จับมือกันไป นานๆ จะมีฉันและเธอต่อไป นานๆ ต่อให้ฝันนั้นไกลขอบฟ้ายังมี
เอาละครับวันนี้อยู่ผมจิมอีกครั้งนะครับกับ Roblox นะครับผมไม่ใช่
เราอยู่ด้วยกัน
Minecraft แต่อย่างใดนะครับแปลกหน้ากันเลยใช่ไหมครับกับ Bloxfruit นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่มีเสียงแมลงหวี่แมลงวันเข้านิดนึงนะครับคือตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ห้องใหม่นะครับและแม่งมีเสียงแมลงวัน พวกแมลงผมจิ้งหรีดอะไรเงี้ยคือตอนกลางคืนมันจะร้องกันครับแล้วผมก็เสร่อมีไฟอัดคลิปตอนกลางคืนด้วยดีจริงๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเลิกอัดตอนกลางคืนแล้วนะครับจะได้ไม่มีเสียงจิ้งหรีดอะไรประมาณนั้นกำลังหาวิธีแก้อยู่ครับช่างมันนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าจะมาเล่น Bloxfruit กันนะครับงงสิครับว่าผมเล่น Bloxfruit ด้วยนะครับใช่ครับผมก็งงเหมือนกันเพราะปกติผมไม่เล่นนะครับผมเพิ่งคือพอดีว่าผมได้สูตรมาเว้ยเป็นสูตร อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับแล้วอยากมาแชร์ดูทุกคนดูกันโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูที่สูตรกันเลยครับ คือสูตรเนี่ยผมจะมีหลายๆสูตรมากเลยเว้ยแต่ผมจะแบบ เอาที่มีเอาที่มีดีกว่าเดี๋ยวเราจะลองสูตรแรกก่อนนะเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผมจะ ใส่อันนี้ครับเป็น AdminGiveaway อ่ะลองดูเว้ยอันนี้อันนี้คือติดใช่ไหมยี่สิบนาทีเนี่ยใช่เราก็ฟาร์มได้ใช่ไหมโอ้ใช่ครับอันนี้คือสูตรน่าจะติดแล้วนะสำหรับผมใช่อันนี้เป็น หูยี่สิบนาทีเหรออย่างนานอ่ะเออเดี๋ยวมันจะมีสูตรอยู่หลายตัวเลยครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับผมลองกดอันนี้ไอ AdMinGiveaway นี่มันสูตรตัวใหม่เลยนะครับ เวลน่าจะเร็วนะครับผม โอ้ยผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเอาจริงแม่งน่าจะ กดตรงนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้เป็น quest เหรออ๋อรับ quest ได้ครับโอเคโอ้โหใช่ครับเดี๋ยวเราตีสักห้าตัวนะครับผม แล้วมาดูกันว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นสูตร เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับผมอันนี้ไม่ได้ fake นะครับอันนี้คือผมไม่เล่นจริงๆนะเว้ยแต่ว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเปิดร้าน Roblox อยู่นะครับผมเป็นการกดพาร์ทกด Roblox แล้วก็ขายไอดีไก่นะครับผมจะอยู่ที่ใต้ลิงก์ YouTube เลยนะครับคืออยากมี intro แล้วแต่ยังไม่ได้ทำเลยนะครับขอโทษจริงๆนะจ๊ะโอ้อึ๊บอืม เอาเรื่องแปลกๆฮึบฮึบฮึบ คือถ้าผมจะอัดอย่างนี้มันก็ต้องอัดสักยี่สิบนาทีเลยไหมเนี่ยโอ้ยอันนี้ครบห้าหรือยังยังไม่ครบเลยครับโอเค bandit อืมอืมอืม อืม นี่ผมใช้ skill ได้ด้วยนี่ Roblox อะครับมันมันก็คือ Roblox ใช่คือผมยังไม่เข้าถึงกันนะว่าทำไมเกมนี้มันถึงสนุกนะครับแต่ว่าผมทำการค้าขายเกมนี้ผมเลยอยากจะลองเล่นดูสักครั้งนะครับผมและอยากจะรู้มันจะพาผมไม่ได้ถึงแค่ไหนอุ๊ยเวลเก้าเลยครับแสดงว่าเวลขึ้นเยอะจริงฮึบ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  คือมันคุ้มไหมเนี่ยผมเอามาใช้กับเวลหนึ่งเนี่ยแม่งไม่น่าจะคุ้มมาทุกคนน่าเอาไปใช้กับ <laughs> เอาไปใช้ตอนเวลเยอะน่าจะคุ้มกว่า <laughs> เออจริงๆผมว่า เอาไปใช้กับพวกเขาเรียกว่าอะไรวะเออตอนเวลเยอะน่าจะคุ้มกว่านะเพราะหลังๆเวลมันจะขึ้นยากใช่ไหมถ้าได้คูณสองมันก็น่าจะง่ายครับเออ New quest available open your compass to ฮะ compass ไฟล์ในไอ้นั่นต้องไปเกาะใหม่เลยครับ อ๋อต้องไปเกาะใหม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวผมตีครบห้าตัวแต่ถ้าทุกคนที่เกียจฟาร์มนะครับผมมีนะครับผมเว็บขายไก่ตันดีๆนะครับชื่อว่าเว็บ Apollo Shop นะครับเป็นเว็บที่ผมเปิดเองนะครับผมเป็นไก่ตันคุณภาพดีนะผลตื่นทุกผลเวลตันทุกตัวนะครับผมมีทั้งสามหมัดสี่หมัดหกหมัดนะครับผมแล้วก็ยังมีพวกดาบโอเด้งผลโมจิผลเสือรวมถึงโดรูสิวด้วยนะครับผมไงครับสุดยอดไปเลยไหม หรือเจ็ดร้อยนะครับสักตัวหนึ่งเออ โอเค และนอกจากนะครับจะเติมไก่ตันอย่างเดียวให้ผมยังมีระบบเติม Robux ด้วยนะครับผมแล้วก็ระบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกด pass ใช่ไหมซื้อผลปีศาจถาวรกด pass ได้ทุกแบบเลยครับผมเป็น rate เจ็ดนะครับผมขายถูกมากและหมาเห่า โอ้ยไอ ถือว่าดีนะครับผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับเออ อืมโอเคสวยครับอันนี้ผมว่าผม น่าจะ full แล้ว เวลเริ่มไม่ขึ้นแล้วครับแสดงว่า อี พี เริ่มโหดแล้ว เวลเริ่มแน่นโอ้ยเสียงเกมมันดังจังวะครับทุกคนเกม Roblox ในเสียงมันดังมาทุนเดิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออคือผมไม่คิดมันจะตีผมตายได้แล้วผมมันตีผมตายจริงๆตายเลยอะตายแบบตายเลยอะ อ่ะ นี่ไงอืมเก่งมากๆตัวแค่นี้เก่งจริงเลยนะตัวแค่นี้โอเคครับ แล้วเข็มทิศมากดตรงไหนวะครับทุกคน คืออันนี้ผมเพิ่งเล่นจริงๆนะเว้ยผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไอ้นี่ใครนะผมผมเพิ่งเล่นจริงๆผมยังไม่รู้เลยผลอะไรโหดเนี่ยเห็นเขาบอกว่าที่โหดจะเป็นเสือใช่ไหมผลของร็อบลูจี้ครับ ซี พี ศูนย์ ซี พี ไนน์ อะไรเงี้ยเข้าทำไมนะ คือผมไม่คิดว่ามันจะโหดนะเว้ยคือมันเริ่มจะกีกี้ในเรื่องปัจจุบันอ่ะผมมองว่าถ้ามันโหดตามการ์ตูนจริงๆน่าจะเป็นพวกโมจิมากกว่าแต่โมจิเขาก็บอกว่าโหดนะ เออโมจิผลรอผลคิดอะไรเงี้ยครับผลแม่เหล็กผลแม่เหล็กนี่ไม่เคยเห็นนะไม่รู้มีหรือเปล่าบิ๊กมัมไคโดเงี้ยเออ หรือไม่ตึงๆผลอะไรตึงๆก็ผลสายฟ้าเงี้ย อ่าไหนผมลองไปเกาะสองดูกันเกาะสองเกาะสองมันมันไปไงอ่ะ อืม อ่า อ๋อมีเรือฟรี แล้วเกาะสองไปทางไหนครับ มันต้องไปทางไหนครับเกาะสองแล้วผมไปผมจะกลับมาได้ไหมเนี่ยอ๋อทางนู้นอันอันนู้นคือเกาะสองเหรอ ใช่ไหมโหเรือโคตรกากเลยมันน่าจะใช่เกาะสองนะคือผมไม่แน่ใจไปคือผมไม่รู้ว่าเก็ตปะ หรือผมเล่นไม่เป็นเว้ยเออ เรือเรือไม่อย่างสโลว์ทุกคนเดี๋ยว ตัดไปแล้วกันครับขี้เกียจนะคุณกิตโอเคครับตอนนี้น่าจะถึงนะครับผมเดี๋ยวเราลงก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นโอ้ยโอเคผมนั่งเรือฟรีมามันก็เลยน่าจะอันนี้ set home point นะครับคือถ้าตายจะเกิดตรงนี้ใช่ไหม You can press the home button to save zone to return here โอเคครับผม save ไม่นี่แล้วคือผมตายนะครับผมแล้วก็ไปตีเลยครับ คือจะตีตอนนี้ต้องอัพพวกมารีหน่อยหรือเปล่ามารี damage อะไรเงี้ยโอเคลองอัพไปแค่นี้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมยังมีผลปีศาจหรือดาบเลยครับผมเอาไปแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปซัดกันเลยครับเดี๋ยวลองดูผมจะตีไหวหรือเปล่านะผมต้องมาตีลิงใช่ไหมก่อนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจังวะเอ้ยผมว่าผมไหวอยู่เวลสิบสี่เหมือนกันเว้ยไม่น่าจะตึงมือผมเท่าไหร่หรอก อืม นี่เนี่ย ตึงเลยผมบอกเลยตึงมากโอเคเดี๋ยวเอานี้ต่อ อ้าว ลิงหกตัวโอเคครับได้ครับผมจะจับพวกปังคุงนี้เข้า เข้าคุกเองนะครับ ไหวไหมเนี่ยโอ้ยเลือดรีช้าจุงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นครับไอ้พวกนี้มันตีใกล้เดี๋ยวนะครับผมจะใช้ step Minecraft ทั้งหมดที่ผมมีนะครับในการรอให้เลือดรีก่อนแล้วก็รอกด skill อย่างเดียว เอ๊ะอาหางงมันงงครับมันงงมันหวั่น นี่ เรียบร้อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะฆ่าผมเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวทำไมตีไม่ได้เนี่ยอ๋อลืมกด combat อืม อืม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  มันเก่งจังวะ เออ เอาไปหน่อยแล้วกันนะตีไม่เข้าเลยลิงแม่งอึดเกินมา โอ้ขอบคุณครับโอ้น่ารักจริงๆเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับช่วยฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย น่าน่าจะช่วยฟาร์มนะครับ โอ้ขอบคุณครับโอ้น่ารักจริงๆเลยครับผมไปด่าเขา เอาเรื่องผมว่าเวลผมน่าจะขึ้นง่ายอยู่ แชร์รู้สึกว่าแบบเจอคนดีๆในเซิร์ฟนี้ใครบอกว่าเกมของอ่าใครบอกว่าเกมออนไลน์มีแต่พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะมีแต่พวก toxic ไม่จริงนะครับผมอันนี้ช่วยผมนะครับผมเขาช่วยผมฟาร์มนะครับน่ารักมากนะ โอเคสังคมเกมนี้ถือว่าดีโอเคเดี๋ยวผมตีเหมือนกัน เฮ้ยตอนนี้ผมเริ่มจะตีเองคนเดียวได้ครับเพราะว่าผมเวลยี่สิบแล้วครับ ไม่ โอเคครับตอนนี้ผมเวลยี่สิบเอ็ดละอันนี้ก็โอเคนะครับนี่ก็เป็นสูตรการฟาร์มเล็กน้อยนะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ คลิปหน้าๆที่ผมมาเล่นเนี่ยมันจะได้ตึงๆหน่อยนะไม่แบบเต็มๆอย่างเงี้ยเออเห็นแล้วหงุดหงิดเหลือเกิน Let's go bro เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆนะผมจะหมุนโดนหน้าตัวเองเอาว่าเราบอก อืม เจอกันครับผม see you ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเว้ยบ๊ายบายครับผม